ซูเราจะทำยังไงกันดี โทษทีนะแต่เธอนุ่มนิ่มเกินไปไม่ใช่แบบที่เราหาถัดไป เธอจะใช้หางย้ายหินหรือไง ถัดไป
ดูเหมือนเราจะไม่มีผู้สมัครที่จะมาอยู่กับสตีฟเหลือแล้วนะ
เราสัมภาษณ์พวกเขามาทั้งวันแล้วนะฉันไม่มีเวลาจะไปเล่นเลยด้วยซ้ำ
เฮ้มาดูนี่สิทำงานเป็นช่างประปาใช้เวลาหลายปีอยู่ในทุ่งหญ้าเขียวขจีด้วยการกระโดดและสู้กับเห็ดชั่วร้ายคิดว่าไงบ้างแซมมี่
ให้ฉันดูหน่อย ดูจะใช้ได้นะพาเขามาเลย
แต่เธอยังไม่รู้เลยนะว่านี่คือใคร
อะไรกันทุกคนรู้จักตัวละครนี้ดีนะมาสร้างเกมกันไปเร็ว
ก็ได้ เฮ้ยกระโดดอีกทีนะ โอเคเยี่ยมอ่าฮะ
สุสีตั้งใจหน่อยสิเราต้องสร้างเกมจนกว่าผู้สมัครของเราจะมาถึงนะ
โอเคงั้นมาเริ่มกันเลยเราควรเริ่มจากตรงไหนก่อน
เราจะวาดวงกลมเล็กๆ2วงบนกระดาษลังนี้ เรียบร้อย
ฉันน่าจะรู้แล้วว่าเราต้องทำไงต่อเราจะตัดมันออกมา
ซูซี่ว่าแล้วว่าเธออ่านใจฉันได้เราเป็นทีมที่เข้ากันได้เหมาะเจาะจริงๆ
ทุกคนระวังเวลาใช้มีดนะขอให้ผู้ใหญ่ช่วยคุณได้นะถ้าคุณต้องการแซมมี่บอกความลับฉันแล้วว่าเราต้องใช้2ชิ้นมาทากาวด้านในกัน ฮิป เยี่ยมเลย จากนั้นเราก็ติดกาว2ชิ้นนี้เข้าด้วยกันและกดแน่นๆนะแบบนี้
ฉันจะกดให้แน่นเองซูซี่ไว้ใจฉันได้เลย
ทีนี้เราจะติดชิ้นส่วนนี้เข้ากับลังรูปสี่เหลี่ยมชิ้นนี้นะแบบนี้เลยส่วนนี้จะเป็นฐานของกระดาน ไมน์คราฟต์ นะ
แต่ชิ้นเดียวยังไม่พอหรอกมาติดชิ้นส่วนแบบเดียวกันอีกด้านเถอะ
แซมมี่แต่ผู้สมัครของเราไม่เคยเล่น ไมน์คราฟต์ เลยนะแล้วเราจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดีล่ะ
เรื่องกลวยๆเราจะทำกลไกที่ช่วยเขาจัดการได้นะสิเฮ้เอามาได้เลย ขอบใจนะเพื่อนไว้ฉันจะตอบแทนทีหลังนะ เธอแค่ดันท่อยาวๆนี้เข้าไปในท่ออันสั้นก็ได้แล้ว
โอ้ฉันเข้าใจแล้วว่าเธอคิดจะทำอะไรเราจะติดท่อนี้ไว้กับกำแพงด้านข้างสินะแบบนี้แล้วเราควรทำอีกสักอันไหม
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนทำขั้นตอนเดิมซ้ำอีกครั้งนะ ทีนี้ก็เตรียมฮึบไปทางซ้ายแล้วจากนั้นก็ฮึบไปทางขวาเจ๋งไปเลยละสิ
ใช่จ้ะดูเหมือนเราจะต้องใช้มอเตอร์ตัวหนึ่งเพื่อให้กลไกทำงานด้วยนะ
ไม่ใช่แค่ตัวเดียวต้อง2ตัวต่างหากแล้วก็ใช้ของอย่างอื่นด้วยมาดูนี่สิ
ว้าวสุดเจ๋งเลยมอเตอร์2ตัวแบตเตอรี่แล้วก็แผงควบคุมจากระยะไกลมอเตอร์แต่ละตัวจะขับเคลื่อนกระดาษลังคนละชิ้นก่อนอื่นเราจะติดแกนม้วนลงไป จากนั้นก็ต้องติดกาวลงบนกระดาษลังสองหน้านี้
ขนาดมอเตอร์พอดีเป๊ะเลยฉันนี่อัจฉริยะจริงๆ
เอาล่ะแล้วท่านี้จะขยับได้ยังไงกันมาติดเชือกเข้ากับฐานกันเถอะทำรูเล็กๆที่กำแพงด้านข้างนะและยึดให้แน่นด้วยชิ้นส่วนไม้พอทำเสร็จแล้วก็สอดด้ายผ่านรูมา
ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ฉันจะไปโทรเรียกผู้สมัครของเรานะ แต่ก่อนอื่นซูซี่ เอานี้ไป พันด้ายไว้รอบๆแกนสิ
ของง่ายๆ ทุกคนพันหลายๆรอบเพื่อให้แข็งแรงขึ้นด้วยนะ คราวนี้เราจะติดเทปกาวสองหน้าสองชิ้นลงบนฐาน และติดชิ้นนี้ไว้ด้านบนของท่อพลาสติกสั้นๆแบบนี้เลย
เขายังไม่รับสายเลยซูซี่แล้วถ้าเขาไม่มา เราจะทำยังไงกันดีล่ะ
ไม่ต้องกังวลจ้ะแซมมี่ ฉันยังมีแผนสองสำหรับเหตุฉุกเฉินแบบนี้อยู่
อย่างนั้นฉันก็ต้องไปหาแผน3 4 5 8 18เผื่อไว้แล้วมั้ง โอ้ตื่นเต้นจัง ฉันคือนักเซิร์ฟโดยกำเนิด ขออีกทีสิซูซี่
โอ้แซมมี่เธอเป็นอะไรไหมน่ะฮะ
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอก ฉันแค่ไปข้างหลังไปเอาชิ้นส่วนพวกนี้มา หยอดกาวตราช้างลงบนชิ้นนี้และละเลงให้ทั่วเลย
แล้วชิ้นส่วนสองชิ้นก็จะกลายเป็นหนึ่ง เราจะติดชิ้นส่วนแบบนี้อีกชิ้นไว้ฝั่งตรงข้ามด้วยนะ
มาตรการความปลอดภัยแบบใหม่อีกสินะ สัญญาก็ได้ว่าฉันจะไม่เอาไปสไลด์เล่นแล้วติดแล้วนะ
<laughs> ฉันเชื่อเธอก็ได้ แต่เราทำชิ้นส่วนนี้มาเพื่อใช้ในงานประดิษฐ์เท่านั้นนี่นา
ฉันจะแสดงพลังของเมือกให้เธอเห็นเอง ฮะ เสร็จแล้ว
รักสุดๆเลย ทุกคนกดไลค์ให้แซมหน่อยนะ เขาสมควรได้รับจริงๆ ตอนนี้งานส่วนของฉันออกจะน่าเบื่อหน่อยๆแซมมี่เธอขโมยซีนฉันเต็มๆเลย
ฉันมีอะไรบางอย่างมาทำให้เธอร่าเริงขึ้นนะ เอานี่
ขอบใจจ้ะเพื่อนรัก มาติดมอเตอร์กับลังชิ้นนี้กัน ทุกคนดูนี่สิ แท่นตรงนี้คล้ายแผ่นใหญ่โน่นเลยว่าไหม
ใช่แล้ว ดังนั้นเราแค่ทำซ้ำขั้นตอนก่อนหน้าอีกรอบ ง่ายๆเท่านี้เอง จริงไหมซู
อ่าฮะ ทุกคนทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ กลไกทำงานได้ยอดเยี่ยมเลย และเราก็จะติดตัวแบตเตอรี่และแผ่นนี้ไว้ด้วยเทปกาวสองหน้า
ทำได้เยี่ยมมาก มีอะไรนะแม่เหล็กเหรอ ไม่นะ มันดึงฉันออกไปแล้ว ช่วยด้วย
<laughs> แซมมี่เล่นละครได้ดีเหมือนเคยเลยนะ
ขอบใจ ทุกคนพวกคุณรู้ใช่ไหมว่าแม่เหล็กดูดเมือกไม่ได้นะ
แล้วอะไรที่ดึงดูดเมือกที่แสนยอดเยี่ยมอย่างเธอได้ล่ะฮะ
ขอฉันคิดก่อนนะ หลังนะสิ แน่นอน เราแยกจากกันไม่ได้เลย
โอ้งั้นให้ฉันเข้าร่วมชมรมลังกับเธอด้วยนะ เธอก็รู้นี่ว่าฉันทำงานด้วยลังได้ดีมากเหมือนกัน <laughs> และชิ้นนี้ก็ต้องไว้ตรงนี้นะ
ฉันเดาว่าเธอคงไม่ว่าอะไรถ้าต้องจัดการชิ้นนี้ด้วย
<laughs> เธอมันเจ้าเมือกจอมเจ้าเล่ห์ดูท่าฉันจะไม่มีทางอื่นแล้ว มาเพิ่มชิ้นส่วนอีกหน่อยกัน ว้าวได้เรื่องจริงๆ
โอ้แม่เจ้าออกมาสุดยอดเลย ฉันอยากดูมันทำงานจนทนไม่ไหวแล้ว
ใช่ฉันก็เหมือนกันแต่แย่หน่อยนะที่ต้องซ่อนกลไกนี้ไว้ใต้ฝา
เฮ้เธอหมายความว่าเราต้องซ่อนกลไกกันเดี๋ยวนี้แล้วใช่ไหม
ก็เป็นเรื่องปกติของขั้นตอนต่อไปน่ะเราไม่มีเหตุผลที่จะต้องเลื่อนไปนี่
ที่จริงแล้วเรายังไม่ได้เลือกลวดลายที่จะตกแต่งกันเลยนะ
ใช่แล้วเลือกยากมากเลยดูเหมือนเธอจะยังมีเวลาให้สนุกกับกลไกอีกนะ
ฉันนี่อัจฉริยะจริงๆ
ทุกคนพวกคุณคิดยังไงกับลายต้นหญ้านี้บ้าง มันอาจจะเหมาะใช้เป็นชิ้นส่วนบนสุดนะ
เฮ้ซูซี่เธอจะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะขอขึ้นไปขี่บนแท่นนี้อีกหนน่ะ
<laughs> ทุกคนขอเวลาเราสักแป๊บนะ อยู่ชมกันต่อด้วยล่ะ
ซูนี่มันหายนะชัดๆถ้าปลูกทุ่งหญ้าตรงนี้ได้เขียวดีจริงๆ
<laughs> ขอบใจนะจ๊ะ ทีนี้ก็ดูเหมือนบล็อกทุ่งหญ้าของ Minecraft แล้ว
ปีบปีบเกิดเหตุขัดข้องซูลืมเติมดินลงไปด้านข้าง
อุ๊ย เธอพูดถูก เอานี่ขอฉันแก้บั๊กหน่อยนะ ฮึบ ดูนี่สิ มาแล้วนี่ไง ทีนี้ก็หยุดได้แล้ว ว้าว
ทำงานได้เยี่ยมมากทุกคนถ้าพวกคุณเห็นด้วยกดไลค์ให้เราด้วยนะ
ดูเหมือนเธอจะลืมเรื่องหายนะแย่ๆของเธอแล้วนะ
ซูซี่ช้างประปาของเราเทเราแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
แซมมี่สงบจิตสงบใจและเลิกกระวนกระวายก่อนสิ ฉันบอกเธอแล้วนี่ว่าฉันมีแผนสองแต่ก่อนอื่นเราควรออกแบบพื้นด่านนี้ให้เสร็จก่อนนะ
โอเคฉันเชื่อเธอแล้วฉันก็ติดแม่เหล็กลงบนลูกบาศก์นี้แล้วด้วย
เยี่ยมเลยมาทำงานของจริงให้คนงานของเรากัน แซมมี่เธอมีเห็ดงอกอยู่บนหลังแล้วเหรอ
ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะอุทิศตนให้แก่ธรรมชาติบางทีฉันอาจจะเป็นเมือกตัวแรกที่เปลี่ยนสภาพเป็นแบบนี้ได้ด้วยนะเอ๊ะ
ว้าวใจเย็นก่อนสิเธอไม่ควรทิ้งฉันนะรู้ไหม
ไม่ต้องห่วงเราต้องทำงานประดิษฐ์ชิ้นนี้ให้เสร็จก่อนแน่ๆสวัสดีมาริโอ
ทุกคนพวกคุณจำแขกของเราที่แฝงตัวมานี้ได้แล้วใช่ไหม มาริโอเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุดตัวหนึ่งตลอดกาลพ่อแม่ของพวกคุณเล่าเรื่องของพวกเขาให้คุณฟังได้แน่
และเวอร์ชันของเราก็ยิ่งเหนือล้ำกว่าทุกเวอร์ชันด้วยนะมาริโอคนนี้จะมีแม่เหล็กอยู่ใต้เท้าของเขา
ใช่แล้วเป็นเวอร์ชันอัปเกรดล่าสุดที่พวกคุณจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยล่ะ แม่เหล็กพวกนี้จะช่วยให้มาริโอเคลื่อนไปบนกระดานและยกของได้
แต่หมวกของเขาจะยังไม่เสร็จนะถ้าไม่มีปีกหมวกด้วย <laughs> และปีกนี่ก็เป็นของฉันเธอทำอะไรมันไม่ได้หรอกช่วยด้วยมีโจรกลางวันแสกๆ
<laughs> เธอควรให้ความสนใจต่อของสักหน่อยนะ และกระดานไมน์คราฟต์ของเราก็เสร็จเรียบร้อย มาริโอประจำที่ของเขาแล้ว
เราจะเริ่มเลยดีไหมฉันอาจเสียหมวกไปแต่มาริโออยู่ภายใต้การควบคุมของฉันฮ่าฮ่าเอ๊ะเดี๋ยวสิไม่ใช่ตรงนั้นโอ้แม่เจ้าช่วยด้วยเกือบได้แล้วแท้ๆ
ดูเหมือนมาริโอจะคุมยากนะ คราวหน้าลองขยับเขาให้นุ่มนวลหน่อยสิ
มาสิเพื่อนไหนทำได้อีกแค่ไม่กี่ก้าวเองนะ โอ้ตื่นเต้นจังมาริโอเราทำได้นายยกลูกบาศก์ขึ้นมาได้จริงๆทีนี้นายก็เฮ้อย่าไปทางนั้นสิคุณเฮ้ฉันเตือนนายแล้วนะ
ขอแสดงความยินดีด้วยแซมมี่ เธอทำภารกิจแรกสำเร็จ
แต่เขาทำผิดไปหมดเลยนะเราไม่ควรจ่ายเงินให้เขานะ โอเคฉันทำเละเองไว้ชีวิตฉันด้วย
<laughs> แซมมี่ มาริโอจะไปตัดไม้ตั้งหาก เธอแค่ตาฝาดไปเอง กลับมานี้นะ ถ้าเธอไม่กลับมา มาริโอจะเอาของขวัญให้ฉันแทนแล้วนะ
ก็ได้แต่ถ้าเขาไล่ตามฉันพร้อมถือขวานมาด้วยฉันจะเอาดอกไม้นั่นเองเขินจังเลยขอบใจนะเพื่อน
ทุกคนถ้าพวกคุณไม่ได้ทำงานประดิษฐ์นี้ไปพร้อมกับเรา มาดูกันอีกทีนะว่าพวกคุณพลาดอะไรไปบ้าง
วันทำงานจบลงแล้ว
รู้สึกเหมือนฉันทำงานมาตลอดทั้งวันเลย ขั้นแรกประเมินงาน จากนั้นก็มาประดิษฐ์ของกัน แล้วจากนั้นอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ซูเยี่ยมไปเลยซูซี่แต่ฉันอยากให้เธอช่วยฉันทำการบ้านอีกด้วยนะ
โอ้ไม่นะ ต้องส่งวันนี้เหรอ โอเค ยังมีอะไรอีก
จากนั้นเราก็ต้องทำมื้อเย็นล้างจานให้หมดแล้วแน่นอนว่าเธอก็ต้องอ่านหนังสือให้ฉันฟังนิดนึง
ขอโทษนะทุกคน ฉันต้องรีบหนีไปแล้ว โอ้วันนี้ไม่จบไม่สิ้นจริงๆ
ซูซี่ฉันยังพูดไม่จบ พวกคุณยังอยู่กันนี่นาทุกคนอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้วิดีโอนี้กันนะบาย